ครับวันนี้ผมจะมา ดัดแปลงคอท่อปู้นะครับ อันนี้คือมีเนียมที่ผมปิดรูเวทเกตไว้ครับ นะครับถอดออกมาโป่งผมมันทะลุถึงกันหมดครับ ปิดรูวิดเกตก็ไม่มีผลอะไรนะครับ นะครับ จะตัดนะครับ ตัดออกให้มันสั้นกว่าเดิม นะครับ ตัดตรงนี้ครับ นะครับ ตัดเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ ตัดออกครึ่งหนึ่งครับ ข้องอ ตอนแรกผมว่าจะตัดตรงแผลเชื่อมเลย นะครับ จะเหลืออยู่แค่นี้แหละครับ สั้นๆนะครับ แล้วก็จะเอาแผ่นมีเนียมนี่ครับ ปิดรูเวทเกตไว้เหมือนเดิม คลิปก่อนนะมีคนคอมเมนต์มาว่า โบลูกหลายตังค์จะปิดทำไมรูเวทเกตเดี๋ยวโบพัง นะครับ จะแผ่นมีเนียมแปะไว้ก่อนนะครับ แปะไว้ไม่ให้มันหลุดครับ เวลาประกอบมันจะได้ประกอบง่ายๆครับ นะครับโครงผมมันถึงกันหมดครับ จะปิดรูเวทเกตมันก็ออกได้เหมือนเดิมแหละครับ มีบางคนก็คอมเมนต์ว่าโบจะพังบ้างอะไรบ้าง นะครับ มันถึงกันหมดครับ ออกได้ครับ ปิดยังไงก็ออกได้ เนี่ยครับ นะครับ ปิดลักษณะนี้ครับ ให้มันมาออกรูใหญ่รูเดียวครับ เนี่ยครับ ถ้าแบบกั้นห้องแบบนี้ครับ แยกห้องเวทเกตแบบนี้มันจะปิดไม่ได้ครับ ปิดแล้วมันจะอั้น แต่ของผมมันไม่ได้กั้นครับ ไม่ได้กั้นแยกห้องนะครับ นะครับ ประกอบแล้วครับ ใส่น็อตไป2ตัวครับ เดี๋ยวจะลองเสียงก่อน วางตรงไหนนะกล้องครับ มือกล้องก็ไม่มีครับ ไม่มีคนถ่ายให้ครับ หาที่วางกล้องก่อน หากล้องก็ไม่มี ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายครับ วางฝาท้ายไม่ work ทำคลิปไม่ประติดประต่อก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยววางตรงล้อรถนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ ก็เสียงดังกว่าเดิมอยู่นะครับ ดีกว่าเดิมครับ อันนี้ผมตัดออกนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งของข้องอครับ ตัดออกครึ่งหนึ่ง อันนี้ก่อนจะถ่ายคลิปผมไปลองมาแล้วครับ ดังถึงในห้องโดยสารเลยนะครับ ครับก็ฝากติดตามด้วย